ล้างเหมือนกัน
ล้างกันสะอาดดี
ทุกวันนี้จริง
เออ
มึงอย่าพูดหน่อยคำเนี้ยอย่าพูด
อ๋อจะกินกินฉี่ตัวเองเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาชวนไปดีท็อกซ์ไหม
ไม่เอา
ล้างสารพิษล้างสารพิษไปรีสอร์ท
ล้างตรงล้างไตอะไรก็เนี่ย
เออ
เออไปทางนู้นนะ
แม่ได้มุมดีมากไปทางนู้นหมดเลย
อืมหลบลมหลบ
ไอปีไหน ไอปีไหนเนี่ยมาทางนี้
ยังยังโดนยิงมาดอกนึงเลยอ่ะ
ไม่ได้ดู
เข้าข้างหลัง
ฮะ
โดนยิงมาดอก
หนึ่งดอก
ข้างหลัง
เข้าเต็มหลังเลย ถ้าหางคนนี้จะรวยนะคนเนี้ยมีสิทธิ์ ถูกแจ็คพอต
รวยจริงๆเด้อ
เก็บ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 
ของยากนะมันยาก
ซาลาเปาไปก่อน
ซาลาเปาก่อนเอา ลา
ลาของไปก่อน
กันให้หมดช่วยกันแล้วเก็บ
แบ่งๆกันไป
ลาแล้วเดี๋ยวเก็บแล้วเนาะ
ถ้า
ลานะ
โหหนัก